แล้วเล่สภาพการมาป่าของเรา ไปป่าบอนอย่างบัดนี้ก่อน แล้วถึงจะก้องพื้นที่แนะนำเรานะแต่ว่าแกเดินทางนู้น
พี่แตนจับ
กัปตันอย่าทิ้งพวกเรา กัปตัน กัปตัน
เจ็บพุง
อย่าทิ้งพวกเรา กัปตันไหน
เจ็บพุง ครับเราอยู่ที่สำนักสงฆ์อะไรบ่
สำนักสงฆ์เกือบอยู่นี่ สำนักสงฆ์นี่
ที่ปักสงเป็นที่ปักสง
เอาเป็นที่
วังโอ
บ้านวังออก
ที่ปักสงเลย
ที่พักสงฆ์ที่สะบ้าย้อยนะครับก่อนที่กำลังจะเดินทางไปควนเจดีย์เพื่อไปดูหมอกดูพระอาทิตย์ยามเช้านะครับหน้าตายังสดใสนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศวิวจากสะบ้าย้อยวันนี้ว่าสวยงามขนาดไหน ไปดูกันเลย คึกคักหน่อย
เขาบรรทัดเราขึ้นไปแล้ว ไอ้แบมกูเอามือให้กอก่อน เอาตังขึ้นมาแล้ว
ตอนนี้เรามาอยู่ที่1 ใน 4ของทางขึ้นควนเจดีย์สะบ้าย้อยนะครับอยู่ที่บ้านวังโอ มากับวังโอ ชื่อวังโอเมื่อกี้เขียนป้ายแล้วข้างล่างนะวังโอกำลังจะขึ้นไปตอนนี้มาสักประมาณ1 ใน 4เดี๋ยวที่เหลือเราจะเดินเท้าขึ้นไปนะครับบรรยากาศข้างบนจะเป็นยังไงอย่าลืมนะครับมาติดตามอั๋นเองก่อนแล้วก็เดี๋ยวพามาเที่ยวสนุกสนุกถือเป็น unseen สะบ้าย้อยไม่ค่อยมีใครมาที่นี่ แต่ว่าเรามาโชว์ว่าบรรยากาศความสวยงามยามเช้าที่นี่เป็นยังไงบ้าง นะครับไปเดี๋ยวขึ้นไปดูกันข้างบน
เปลี่ยน
ค่อนทาง ค่อนที่แปลว่าค่อนนะ ข้างหลังเห็นวิว เห็นเมืองแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวลองดูว่า ข้างบนจะสวยขนาดไหนมันทางลำบากนี่มันต้องสวยมากๆ
ไปกันเลยครับ
ใช่ไหมคุณแฟม พวกเราต้องมาตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง มาขึ้นรถออฟโรดมาส่งที่ตีนเขา แล้วก็เดินเท้าขึ้นมาประมาณ50 นาที เพื่อมาดูบรรยากาศยามเช้าที่ควนเจดีย์สะบ้าย้อย บรรยากาศช่างสวยงามเหลือเกินครับ ทั้ง แนวหมอกทิวเขา พระอาทิตย์ที่ทอประกายยามเช้าสะท้อนกับแนวหมอก ช่างสวยงามอะไรอย่างนี้ ต้องขอบคุณพ่อหมูเลยครับ ที่นำพาพวกเราขึ้นมา ที่ควนเจดีย์ คุ้มค่ากับการตื่นเช้า แล้วก็ขอนั่งชมผลงานแห่งความภาคภูมิใจที่พวกเราอั๋นเองและชาวคณะ ได้มาเปิด ที่ท่องเที่ยวใหม่ ควนเจดีย์อำเภอสะบ้าย้อยครับ
ควรเจดี
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch
รู้ว่า ออกมาอาบน้ำแล้วลืมรองเท้า
ลืมเปลี่ยนรองเท้าก่อนออกมาเนอะ
This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna
แล้วเล่สภาพการมาป่าของเรา ไปป่าบอนอย่างบัดนี้ก่อน แล้วถึงจะก้องพื้นที่แนะนำเรานะแต่ว่าก็เดินทางนู้น
พี่แตนจับ
กัปตันอย่าทิ้งพวกเรา กัปตัน กัปตัน
เจ็บพุง
อย่าทิ้งพวกเรา กัปตันหาย
กูเจ็บพุง
Graduates, heart full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus.
แจว แจว แจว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 เรือแจวเรือนี่เราแจวเรืออยู่ในสวนปรางทองสวนของพ่อหมูนะครับ จากนั้นเราก็มากันที่วัดถ้ำตลอด บริเวณวัดถ้ำตลอดเนี่ยครับก็จะมีข้างหน้าจะเป็นวัดล่าง ที่กำลังก่อสร้างซึ่งเป็นวัดโบราณแล้วก็มีการปรับปรุงซ่อมแซมจากนั้นข้างในนะครับก็จะเป็นธรรมชาติเป็นแนวถ้ำ นะครับที่จะสามารถเดินลัดเลาะแล้วก็เดินตามจุดเรียนรู้ต่างๆได้ก็แนะนำนะครับให้ติดต่อกับทางวัดถ้ำตลอด แล้วก็ไปดูครับความเป็นมาของวัดถ้ำตลอดนี้มีตำนานมายาวนาน ชาวบ้านแถวนี้นะครับเชื่อกันว่ามีทวดโต๊ะหยังหรือทวดหยังเนี่ยครับ ที่ชาวบ้านให้การเคารพนับถือมีอายุเกือบ900 ปีตามตำนานนะครับ จากนั้นเราก็เดินสำรวจถ้ำ นะครับ นี่แต่ตรงนี้มีร่มนะ
น้ำตรงนี้ลง
หลับร่มมัน
มันเป็นช่องลม
นี่ เหมือนกากเพชรเลยนะ
มันน้ำตกเลย
มันกิตเตอร์ นั่นจ่องไฟอ่ะ
พี่ก็อยากเล่นด้วยนี่
เอาไว้ดิ
What I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I show you what happens. Pass me the mic and I'll
แล้วเราอยู่สะบ้าย้อยกันทั้งวันนะครับแล้วก็นี่ถ้าดูเวลาเนี่ยประมาณบ่ายๆแล้วเริ่มง่วงแล้วก็ของดีสะบ้าย้อยอย่างหนึ่งก็คือกาแฟโรบัสต้าซึ่งสะบ้าย้อยเนี่ยเป็นถิ่นกำเนิดโรบัสต้าต้นแรกของประเทศไทยเลยนะครับแล้วก็เรามากันที่กลุ่มวิสาหกิจซึ่งเดี๋ยวเราจะไปลองชิมกาแฟโรบัสต้าดูว่า รสชาติจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็จะแตกต่างกับที่อื่นไหม โอ้ย ได้ยินชัดไหมไม่รู้เมื่อกี้เรากำลังแนะนำสถานที่แล้วก็มาเจอพี่นิดนะครับซึ่งจะเป็นคนที่จะมาให้ความรู้เราว่าโรบัสต้าเนี่ยเอกลักษณ์กาแฟเป็นยังไงบ้างแล้วก็เมื่อกี้มีสุภาพบุรุษนักบิดเขาขับผ่านพอดีพี่นิดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่นิดนี้จะอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนบ้านโนด
ใช่ค่ะ บ้านเปลี่ยนตรงนี้นะคะตรงนี้ค่ะ
นะครับ บ้านเปลี่ยน
ตรงนี้จะเป็นโรงน้ำชาจ่าหวิน ซึ่งจะเป็นที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนของที่เนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
คือเมื่อกี้น้องๆอาจจะผ่านโรงคั่วกาแฟมาแล้วใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ตรงนู้นจะเป็นที่ผลิต แล้วก็เป็นที่รับซื้อผลผลิตของเกษตรกรชาวบ้านในอำเภอสะบ้าย้อยอะค่ะ
ชาวบ้าน ครับ
ที่นี่อะค่ะ เราจะรับซื้อเฉพาะเมล็ดกาแฟสีแดงเชอรี่
ที่สุกเท่านั้น
สุกเท่านั้น ก็เลยกลายเป็นว่าผลผลิตของที่นี่ทำไมมันถึงได้โดดเด่น เพราะว่าที่นี่ค่ะ
ครับ
เราจะมีเอกลักษณ์ มีความซื่อสัตย์ของชาวบ้านเป็นชุมชนเข้มแข็งในเรื่องของการเก็บเมล็ดกาแฟมาส่งกับโรงคั่วกาแฟ
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่า ทำไมใครๆหากาแฟของสะบ้าย้อยในตอนนี้ค่ะ
ครับ ครับ
ของเราก็คือเนี่ยค่ะ เราอาศัยความซื่อสัตย์
ครับ
แล้วก็
มาแล้วครับมาแล้ว
มา แล้วค่ะ
เนี่ยไอ้พอได้เริ่มนี่
ครับ หนึ่งที่นี่ไม่ได้จบแค่เรื่องกาแฟไงคะ
ครับ
เราทำท่องเที่ยวชุมชนด้วยค่ะ
ครับ
ท่องเที่ยวชุมชนของเราก็จะทำในเรื่องของท่องเที่ยวเชิงเกษตร
ครับ
น้องๆเข้ามาเมื่อกี้ไปน้ำตกใช่ไหมคะโอเคค่ะน้ำตก
ใช่ครับ
ถ้าไม่ใช่กลุ่มใหญ่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไป
ครับ
ด้วยศักยภาพที่นี่เราจะทำงานในเรื่องของพหุวัฒนธรรม
ครับ
พื้นที่ตรงนี้จะเป็นไทยพุทธแล้วก็มุสลิมซึ่งอยู่รวมกันผสมผสานค่ะทันทีที่พอตรงนู้นเราไม่ได้เราก็จะต้องมาเล่นในเรื่องของพากลุ่มเข้ามาเรียนรู้เข้าไปดูสวน
มุสลิมผสมผสานกัน ครับ ครับ
ค่ะเก็บเมล็ดกาแฟได้เก็บดอกกาแฟได้
หลายคนยังเข้าใจว่ากาแฟนี่มีเฉพาะชุมพร
ใช่
ภาคเหนือ
ใช่
บนดอยแต่วันนี้ที่สะบ้าย้อยเนี่ยครับนี่คือถิ่นกำเนิดโรบัสต้าต้นแรกของประเทศไทยที่มีความเป็นมาและมีกลุ่มที่แข็งแรง
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ทั้งโรงคั่วและก็การแปรรูปจำหน่ายเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนของที่นี่เดี๋ยวพี่นิดพาไปชมหน่อยว่าที่แปรรูปแล้วมีอะไรกี่อย่าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ได้ค่ะผลผลิตของที่นี่นะคะ
ครับ
อันนี้เป็นเมล็ดกาแฟนะคะ
นี่แบบยังไม่คั่วเอ้ยแบบยังไม่บด
ของพี่นิด คั่วแล้วคั่วแล้วค่ะแต่ว่าพี่ลืมบอกของเรามี2ระดับการคั่วนะคะมีคั่วเข้มกับคั่วกลางจ้า
ครับ ครับ
มีแบบเม็ดแล้วก็มีแบบบด
ครับ
มีแบบดิฟสำหรับลูกค้าที่ใช่สะดวกไปแล้วก็ทำได้เลยค่ะ
ที่อยากสะดวกซื้อไปทำได้เลย ครับ
ผ้ามัดย้อมจากใบกาแฟค่ะใช่ค่ะ
คือใช้ใบกาแฟมาเป็นต้นสีในการย้อมผ้า
ใช้ใบกาแฟอีกค่ะ ใช่ค่ะกาแฟหนึ่งต้นอ่ะตัวอย่างนี่ไงคะที่พี่ใส่อยู่
มีตัวอย่างไหม เอานี่ไง โอ้สวยเลย
ค่ะ ค่ะกาแฟหนึ่งต้นของเราไม่ได้ทิ้งเลยค่ะสีอาจจะไม่เหมือนอาจจะดูแล้วมันแตกต่างมันจะอยู่ที่สารตั้งต้นแล้วก็
ครับ
น้ำที่เราเอาไปแดนนะคะประเดี๋ยว
อ๋อนี่คือสิ่งที่เรากำลังจะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็วันนี้ก็ใช่ครับประเดี๋ยวเราก็คือจะได้เจอกับ
ที่นักเรียนจะมาเรียนใช่ไหมครับ น้องๆที่มาเรียน
น้องๆที่จะมาเรียนด้วยนะคะวันนี้นะคะ
งั้นมาชิมกาแฟกันให้ขอบคุณพี่นิดด้วยนะครับแล้วก็มาลองที่ผม บายๆนี้ได้เป็นลาเต้อร่อย คือโรบัสต้าเนี่ยมันก็จะต่างกับอะไรนะ ไอ อาราบิก้าใช่ไหมครับ มันก็จะอร่อยอ่ะ คือมันมีความเป็นเอกลักษณ์อยู่ของกาแฟโรบัสต้าจังหวะที่เรามาหาพี่นิดที่ศูนย์เรียนรู้นะครับ ก็มีน้องๆจากโรงเรียนสะบ้าย้อยวิทยาใช่ไหมครับ มาเรียนรู้เรื่องวิธีการมัดย้อมผ้า พอดีเลย ไปเล่นน้ำเหรอเมื่อกี้ ฮะ
ครับเรา
ถามตัวเองสวัสดีค่ะ นี่ม.ไหนเนี่ยม.1
ดีครับสวัสดีครับ
ปีหน้าขึ้นม.2ใช่ไหม สวัสดีครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิป ที่สะบ้าย้อยมีครบทุกรสชาติตั้งแต่เช้ามืดจนถึงตอนเย็นนี่เรากำลังจะเดินทางกลับที่สงขลาเพราะนั้นเชิญชวนคุณผู้ดูนะครับที่เห็นคลิปสะบ้าย้อยแล้วเชิญชวนมาเที่ยวสะบ้าย้อยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาลองชิมกาแฟโรบัสต้าสะบ้าย้อยซึ่งเป็นโรบัสต้าต้นแรกของประเทศไทยมาสะบ้าย้อยกันเยอะๆนะครับแล้วก็อย่าลืมดูคลิปเราตามลายแทงเราช่วยกันกดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้อั๋นและทีมงานด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ กลับก่อนบ๊ายบาย ถ่ายหมาเราเนาะ
กราบขอบคุณที่ได้รับไออุ่นการุ
ไปทางนู้นว่ะ มันชันน้อยกว่า มด
พอเลย
ทำไมวิธีไหนใช้เทคนิคอะไร ใช้เทคนิคอะไร
ใช่แล้วโบเล่ก็จับรากไม้ไปเลยแล้วก็รากไม้ก็
ไม่ไม่กลัวหรอกแต่ว่าลุงเขาเล่นนั้น
นี่ <laughs>